สบายดีทุกคนเมื่อน,นี้เนาะเอาสีพาพอไปสวรรค์เขตไปกวดมื่อวนี้มีโอกาสได้มาบารสวนาริตาเนาะมาฮาบาลิตาไปไปน้ำะนะก็เลยว่า,ามาเปิดคลิปอยู่เพื่อนผมเลยนี่เมนบารสวนอริตาได้มาแล้วได้ทุกคนมาเนี้แม่น้องเบลได้มาแล้วได้มาเบิ่งมาเที่ยวมาส้มแล้ว บรรยากาศดีายอย่างนี้นะนบรรยากาศดีสบายสมองดีอยู่นี่นะปลอดปร่งมันเป็นธรรมศาสตรสบายดีส่องเมเวลาเดเีเสียงแบบยากมีเมยเนาะ เชงหกก็ตื่นทากลปีนะนอนดึกบายัมงาย้ีไปใส,สลตาิตาอวดุต้อม,ม,มาัไปสีากยกว่าหางกากมีความิดปกติหมเพราะว่าเป็นเมยเมยเนาะมากะทันหันไกะมาแปบริษัต่างใจบริษิดว่าสิไดมาบ้านนี่แม่เบลกะ พอเมื่อยแห้งแล้วก็เลยว่าได้มานำน่องทานวันพอเมื่อยพี่สมบูรณ์มาบอกเกินบอก่เมื่อยกับ่บ่กปีใหม่สิมากับว่าปีใหม่เล่านะมาสิมาเพราะว่าละปีอยากมากระปีพยายาเพู่ทางเรื่งสิบเแมนแบบปีใหม่ระบาดนะแมนแบบได้อดสูงพอ่ีนะน้ำเย็นอะไรเอาบอกพนันเย็น ค่บัดนี้เทาก็นจะไปลงโมแข้งเนาะจำเอามาปีใหม่ซักคนนี่นะเนาะพอเดือนสิบสองเลยดิเป็นแข้งเองเราเป็นยังได้รถจักรเป็นแข้งเองเราเป็นยังได้รถจักแมนมือเดียวกันอีกด้วยที่ว่าเป็นยังได้รถจักรมือต่อมือนเมื่อขึนนมื่อขึ้นว้าเนาะ ก็แแห้งแล้วสุดยอก็เด้รวาูต่มาเื่อยเลยหมาว่ารก็ด้แห้งเป็นยังเด็ดรถชักคีตดตอดแตกเถามเราว่าจะซักไม่ครถาว่าจิเอากสิขิบได้หรอเบธถามว่าอืมจะเป็นแบบรถแรถแต่บมีคนเองะบูมีเซเล่รถมีเซลเล่รถก็โตอันเนาะรถยังล้าน่ะ มีเดสกคปปี้อะไรแล้วก็รถคีกันแล้วรถบริษัทกระเลงรถมาเลเซียก็รถอันแบบรถหนาๆนะมันก็คือเก่ามาเลเซียนะรแตำมันใสเหล็กไงแบบเราหิ้งมึนตีนนะจะคือบางแม่เราสิไปใส่จนเหล็กมาป้าเลยมึนนะนะได้รกว่หวามาเชียมาได้รถฟ้าไซจะแ่ไม่ได้เคยขี่เลยบ่พบอ ขี่รถเท้าคันวะไ่ได้ขี่นะโบแมนไปาย่เปโงเงียนถุงมือไปก็มือสาวเสสินะเอาเราโบนิไปใช่ไหมฟูร่าอยากไปนะอยากไปไปได้มือมือในมือนั่นแผ่นโบนิไปไปสนะสมร่าเขาก็บหัวมือได้แล้วสิไปลินนน้ำหมูเล่าไปสีนะกิดหญ้าหั่นกิดหญ้าเลยหมูมาเสร็จไปก็เนื้าไก่รื่นกันด้วยอ่ะนมู เตือยังเราไปทีดเก็บดีเรากินยาหนักยาอะยาโมฟอเราเลยสอนละมาลินนะฮะแล้วอวัตเอรจะอนพมื่อชิ้นปุ๋ยมาผัดเป็นไข่ผัดหนึโอ้ยเป็นน้ำตาลแล้วเราเอาไปในซับเชนนะจืดละมาลุกไปตัวเงินไปใกล้สำเร็จล่านี่เด้ลานไก่เด้เดี๋ยวกบริไกล้เด้อโมเมนต์เป็นน้ำจับบริกินเข่าเหมือนนั่นบอก สบายนะครับีบ้มากมาเยเนำติดมาสักยาักยาือแท้เกือแ้ไปแท่เดินลานี่นานัองจอยเยซีไสรไแล้แล้วจอยังซีอยู่แล้วเนาะตนสามมาเราไปกินกาแฟใส่แล้วมันเ็นในบุญยาเข้าจิ่งริงคนล่าวเนาะเป็นคนที่ว่าน้ำนักลุแล้วอะไรกับโพ่ออันั้นในห้างใกล้โรี่อโบได้อาหารนั่นนะ เราต้องกินข้าวกินอาหารบำรุงใจแต่คือว่าแลเราไม่เคยกลับในโลงกินเราเคยซื้อหายมันก็มันพอนะค่ะว่าสารอาหารนั่นอื่นดีหรือเป่บอนุ่มนมเราไม่เห็นแห่อาหารข้าวพาโมเลยเขาจะมันเป็นนันนุ่มเสริมเด้งเขาจะบอกคำมาเสริมมันก็ได้ดีกว่าที่เรากินเสริมนะแล้วก็เลยว่าพอหันบูยังไงเรากินกาแฟนะตอนทานกินแต่นุ่มกับข้าวแล้วก็แล้วอิลีนะ บวีกมกับในคือมุ่ว่านี่ละตัวแรงนะเขากเอนกินบว่าบุกินกินตั้งแต่แกงเล็กอันนั่งหมูเอาไห้แต่สาวคุน่ะล้าพัาวงแม่จ้บวกจไังเจต้องบังคับตัวเองกินมัองกไ่เกนจได้ัเนจด้ออง้้เอถกนไะองบอัดัน เจ้บาบงมาซีบเบนกะไดเนอ้นอบริมานะมันบุพอกันลดไปสำนีกกระไดล <มา S 1> แล้วจีกัะออล่อะไรอ่ะแมงกมมักเยาว่าเอาอาตืให้มันเมื่อวานวานี้กันแล้วบอมไบบอมกรยาไปสำนีกกรไดแล้วเขาหู้จักยูถามไทยเข้าฮะเ้าเขา,าก็เดินทางก่อนมาเน,นี่จะเล่กระส อาก้อยเป็นคนขับรถเนาะอาก้อยหน่ะคืมแทะทักทายแไงขับรถอยู่สบายดีพอหอนไปแล้วตอนนี้เขาอยูซีนูตอนนี้อยู่ซีนูเนาะเสียพอไปกลัวอยู่สวรรค์ไม่ได้มาสวยเนาะเขามาสวยพอดีมาก่อนซีนูแม่เยอะจังมเลยเก้าโม่สองโมงยังแล้ว พอลงไปหงน้ำเมื่อกี้นี่ขนาดลงไปหงหนํำก็ยังเมื่อยเลยยังเมื่อยแบบยางน้่นหนึ่งก็เม,เ,งกเมื่อยเคลื่อนไหวน้่นหนึ่งก็เมื่อยอยาขู่ว่าใส่แล้วเป็นยังนี่นะ<ม>ยันเดียวก็ัวใจน่เนาะป<ม>วใจัวใจแล้วก็ับปอดเจ้าไปเป็นปอดนะะ<ม>ไปมาวันนี้ให้ดีเลยเนาะดีแล้วแล้วก็กลับอาหารกันกินยอบกมันบอลลี่อย่างนี้ เอนน้อขนมก็เวลากินกับป้าฉีกินอาทิตย์หนึ่ง,ส,งสองคือในอูมม่นก็ไม่กินพักนะยายจะกินเลไล่ไม่ใช่อกาวใรอไหมคะเธออยากกินข้าวตอนนี้หอนอุ้มออะไรทุกคน,กนแต่ว่าน,นั่งเสมอพ่อพอ่พอเมื่อยแห้งอยากมาตลอดมาในกระบอกริ่งนาะแต่ว่าเพิ่นจะเมื่อยเมื่อยแบบ เพื er ่อใจสั่นนะน่ะจะเป็นยังทางในเขาก็ยังบุหูเนาะมาหอดองมอสตอนนีหอดแล้วฟูมายุหัวเฟินก็คือว่านอกทรายเป็นเองเป็นเมื่อยด้เมื่อยแห้งจนสั่นนี่คือองมอแคงสันนเขตเนาะ ภาพแต่ละคนห้าการลุกห้ากับฟื้นกระพามามือต่อมาทุกคนวานเนี่ยอุโมงเราวนไปต่อยาเบิดมือ่อเราไม่ได้ต่อคิดอุโมงแม่แลน,าน,านนั่นแลนนี่แล้วก็เลยว่าบม่ได้เห็ดซะเนี่ยบบมีโบมีโอกาสได้จับเนาะบัดนี้กำลังสิไปาอาบน้ำแล้วก็เลยว่าเก็บคิดต่ออ,อยากกินเฟอร์อยากสดน้ำพนอน,น,น เอานะเพื่อนพี่น้องจริงๆไหนสภาพแตาบ่มีเครื่องไอ้เพิ่งบ่บอกว่าสิมานอนอันนี้ใส่เสื้อมไอ้เพิ่งใส่ส่งเอ้ยหมกเลดคิดว่าบ่เพิ่งบอกเลยได้บ่เพิ่งก็ยังเกียรเอาพัดเราบ่บอกยังไม่ได้บอกหนูเบิ้งสภาพบ่อยากจะบอกเลยนอนนอนเดียวนอน เองโมงย่างมานติตานอนก็เรืออ well, ีกอะไรเขาอยากรับนอนนอนก็เห uh, we ja ือยแล้วก็กำลังเรืออีกสิลูกกะเออมาเป็นสิลูกสินอนเธอได้กออิตาฮะเพ่อเลยบยเขานดนมึงก็ยังอันบุกอยู่มันโวยยิ้มเออแบว่าลงบอยากลงไปหัไป ไปเอาหนามต้มยังไปทิมใหญ่นนพอแต่เ้าวคนแล้วก็เฮ็ดนมให้พ่อพกินน่ะเด้อพรุ่วันเราต้องได้กินนี่ตอนสามมาแล้วก็ม้อมาแทงเลือดเราอีกคือบ่มา,กกา,ามากวดน้ำตาลเลยน้ำตาลเราปกติเมว่อวานบริเวณยังเรื่องน้ำตาลน่ะบริเวณเป็นกาวที่สิบสี่บอกไม่นึ่งสิบสี่มาคนกาวมือได้ออก มันนี่ขวดอันวาอ,นอาคอนึงงานเนะเาะกวดอาจมขวดอาคิกาเธอเออไปกวดเอาไปไรเลย,เลยเไปสวงใแทนภายในกวดเลยหนึ่งโมงได้ทันม,อาามอ่อวาวซีโม่งอ่ะค่เร่อยว่าหนึ่งโมงเดอดได้กระเรือาถาหนึ่งโมงหนึ่งโมงไปเอาไปเอาพ้นกวดหนึ่งโมงไปเอาพ้นกวดและะ้วกันสีหูเราเป็นหย่อนยัง้งนะทายยดหย่อนยั้งที่เราเมืยและะ้วกันซไป หัวใจไปุกห like ัวใจอันนะเพราะว่าเราหมักเหมยด้เวลาเราเคลื่อนไหวหรือเราเหื่อยเมื่อสานนี้เราลุกของหนาครับไปบ้าอ่ะนะห้องบุตรีรู้มัองเราไปเองเราเบอยกอกบอกเลยบอกว่าก็จะของหนแเราบอกแล้วเราพยอยากเราพยอยากปุ๊กนะเก่งใจนะเลยว่าเก่งใจลูกคนที่เก่งใจคนเก่งใจลูกเลยว่ะพอไปได้แล้วก็ไปคันสมุดหล่มานได้เนาะ ขนาดกินนี่นะจักอยากบุอยากมีแต่ว่าบอกินบุอยากแมนที่จริงก็อยากแต่ว่าบุอยากเนาะแล้วก็บอกินกันบุคุ้มไม่กินอย่เจ็บก็บว่าบอเจ็บที่เนาะคำบอเจ็บอะไรล่อที่บอกเจ็บขนาดทานมอแทงเหลือดมุสหวานนี่นะอัแนแทงเข้มเข้าไปที่ส่อันหนักมานะเข้มแตกไงนะมันเจ็บเลยเนาะเข้มแตก เอาลบอกทานหมอบาดเจ็บจนแล้วเลยพระตัวามาเบาวะ่ะจนมาทานหมอเห็นว่าเจ็บแตกจึงว่าทานหมอทามบาดเจ็บบอกเออก็เจ็บไปซะโอ้ยเราก็เกินไปเกินใ,ใจคนค่ะเราไขแน่เราเอาตอนพระท่านได้ขึ้นมาเนี่ยเราหันหายใจเลยแบบว่าแบบมันมันตั้มมึกอย่ไงเนี้ยมันมันเจ็บมืนเนี่ยมันคือมันเครื่องเนาะ แบบมันเจ็บมนนะเวลาแตบัดเดียวนี่เ่าแบบมันใจมีแอนคาระโบเจ็บแล้วแบบเขาใส่ยาได้เนาะแบบเคค่ะหนึ่งยาตัานเสื่นี่คอกินยาตลอดแต่อดแม่คกระโบโบทึงกระโบเทึง์กันตลอดแต่ว่าเขากินเมื่อสุดหนึ่งแล้วหกเดือนเนาะเขาไหนนะแล้วมากวดขึ้นมากวดขึ้นแต่เราแบบมากวดขึ้นเดี๋ทีไปกินเหลาแล้วเลยแบบนี่แหละถ้าหยต่อคือรู้ว่าต่อ บไม่ให้มะทออให้มากวดขึ้นทาบดีเข้ากับสีให้ยาอีกแต่เออจ้ารู้มากวดกระซาวาเริ่มตนใหม่มันยังมีเสือดิกระต้องเจ็บยี่กต่อไปนะออมันบ้ให้ขาดเด้คันโบหิตเป็นวินัยนะบอกให้เล่าแล้วเล่ากันอันนั้นเราเลาแบบวินัอีริงได้ได้แบบเราเห็นไฟบอกอยังดีเราก็ไปซื้อไปหามาเมือ่อนางไหวว่าอยากดีอยากดี ยาดดีซ้ำได้กับขันแก่บะถึกจุดมันกับบุรีเนาะ็เลยว่าเอ็ดในเล่ากันเทียปีไข่หน่อยหนึ่งกับแบบเป็นแห้งแล้วนะแนวเฮามีเสื้อแบบเป็นพญานอยู่แล้วนะกันเลยว่าไข่แน่ได้มาเอามออแล้วบบตอนอยู่ยังทักเจ้าบอมากระฐาน,นันนะแมว่วอาไให้เอามาเนาะ พอกันเจ็บจนมันลอยจับจับกระบวยเในสีหดนี่กระ buoy ไหลเมื่อยให้เข้ามาแล้วพออะไรนี่นะ่อเขาเลยว่าฆ่าลูกยังไงนะพอรู้อันยังหน่อยอยังไงเอาก็คิดเอาแบบเรเป็นแห้งนะพออะไรนี่แล้วเออ,อ,เอ,เอ,อ,อคนอันนั้นโบมากขยาบุ๋มเออโบมาขยะทากวนมาเห็ดกองบุญน้ำน้ำกูบาดเดียวมาอย่างไวมาอย่างไวเลยพอเด้นั่นคือแบบว่า น่อยใจน่อยใจลุงอยู่ใกล้แล้วแบบบ่มีไาอยู่น้ำเลยได้คนวิพายผ้ามาผ้าไปได้บ่มีเด้เห็นดูพอดีใจเราเล็นลูกเอ้ามือชุค่อยมาขึ้นมาและวก็เดียวบราากันนอนซาโมงยังโทรมาหาอยู่ชุก่อยนั่นนอนแล้วนะโอ้โหหนังเลยเนื้อคอเค็ดละบ่ กบวอกเครกันต้นคุ้มมานะอ้ยเอาไปเพ็นก็เก่งเก่งขับหลดทางไกลคั้งแรกเก่งกว่าคนมากทางมันใครแน่ละว่าเนี่ยนะเนาะมันบอกให้แหงกัเกาวันนี่รถเพอยู่แข่งแฮ่ี่แจ่มมากหัวถีบชอบชอกินกับรถประเภทเนี่ยเมนว่าเจ็ดโมงหัวถื่อแปดโมงแน่เพลยไรเจงไหนใหแบ่งแต่มมไปแกเอากราบอันนั้นซ้าขาเป็นเบิร ขข่เต็มมันอยู่ในไก่ไก่แม่ไปแกะเอามาพี่แกะมาเปลี่ยนงานี่ค่ะแ่หนคะนะาคะห้าพันบาทแค่บอกใส่เพ่นสั่งมาขายเรอคลองไผ่คลองเงินเจตับเจ๊กรองเนาะแม่มันเป็นน้ำปูเยลองมึงงหรอเอาไปตำกินเย็นไ่ข้าวไเอานะปวดเท่าไรล่ะจองมื่อันไปดัแปดสิบบาท ปสิบบาทไปละของกุลาของดีกวหมดละเอาเอาไว้ในนีเด้วกดหนึ่งเราซือเชิ้อดาปูนำปูซื่อแล้วาไปต้มครับอันแฉะไรนกะดปูเขาเทมบอกของแทวเนื้อค่ะมาต่างปเไก่เยนเป็นเย็จนี่แล็ดแบนเนี่ยออกมาพาะเย็นอ้อกมากับแปรเล็กปรเ็กเนาะวินกับปรเ็กอือคุลาคนไทยนะปูเนาะอยงเนาะแมนมันขายดีกับได้ข้ามได้ข้าวกรเฮ็เลย อาทุกคนเดี๋ยวเขาเขาเนี่ยไปอาบน้ำแล้วเขาจะไปกินเข่าหรือว่าไปกินเฟอรชซสิไปกินเฟรชสุดนนำพอมีแห้งไปก่นอนมคุยอะไรเลยเหรอตอนนี้เนาะเขากำลังมาไปกินเข่าแล้วก็สีเข่าไปหาพอเวลานี้กระซ่งม้งเลยเขาก็สื่อคอนเครื่องคล้อง,อ,งองหลายอย่างไปให้พอไปให้พี่น้อง เป็นนักเลงอะไรเยังกระจอย่าง,าา<อ>างนูคิดจักเลยเอ้ามันทางออกเงบ่มันมีทางลงอีกต่างหากไอพวกไรจะว่าเนาจอดแนวเนาะบนอย่างแม้เคนกดบ่นนเะีตุกหนตุกเขาไปบ่นเด้อบน่นนอนเลยไปจอดน้ำพุน้ำใครย มันสุดจะอยู่ข้างคุณไง <c ười> ไป <c ười> ไปใช่นบิดกระเด ตอนนี้เากำลังมาพ้นกวดทุกคนพ้นกวดไมเสนุ่เวร้นวดพอกันนะค่ะที่เธอนะได้ตอนสวยนี่เนาะพอเปินกอยากู่ยากู้ไว้นะมากมาแล้วอยู่เพื่อน เพื่อนล้างบอลเขาไปอาบน้ำเพื่อนเพื่อนพี่น้องอนอนอี่พนนี่น้องก็สะดวกสะดวกนอนคอดีเหรอเนี่ยนอนคเดียแล้วนอนตื่นจ้ะตื่นอนาวหนามาแล้วก็ให้เขาเจ้ามาส่งแม่เอกลับมาตึกซุกเซาเก่ามือสาวนี่มาส่งมือช่วยมาเอาเนาะไปอาบนวดกว่อนตอนนี้ได้พ่นกวดแล้วนะทุกคน คนปวดเส้นหับวบหัวคอเขาอาการเพื่นสิเป็นอะไรที่ว่าเพื่นเป็นปอดที่ว่าเสื้อยังยังมีเสื้อในปอดนะนะบวบหัวมีร้ายมีน้อยคันได้กัดซีด้รู้กันมือนี่แหละมีอาการของคอทุกคนเพราะว่าเมื่อที่สองนะมือเนาะเมื่อคืนในได้นอนเนี่ยบวบหัวสิได้ออกมือได้นึ่งเขาข้อมเขาออกมือะไรบ่างอะไรวะอาเกล็ดพ้นปวดมากออกแล้ว บนกวดขีกระเทยเดววัววันนั้นรอกมันยังอย่ากลัวเสือมันยังไลยสันได้เขาส่คาเสือไงเขาใส่คาเสือสองหลอดเขาใส่คาเสือสองหลอดใครสองหลอดนะบริสุทธิ์พ่อเขาใส่บัตรประกันสังคมเนาะดอกเตจานเป็นยังไงชุดจังเกอลชุดแต่เมื่อวานนี่คะลวเป็นจ้าห้าที่บร้ัทเมือ รุดกัว่าที่ผ่านมาเนาะผ่านมาเพราะว่าเขาใสซักใส่ใหญ่เหาเดียวามีแห้งให้กวางไใส่เลยเดือแล้วทุกใจตอนฝนหล่อน้าเมื่อยแห้งคิดล้ว่บอกลูกว่า โบามาก็ะยาทามาเฮ็ดกองบุญนน้ำกูบัดเดียววาา่าซาร์แม่เบลจนได้ว,วาทิมลูกมาเลยไ <c oughs> ด้ทิมลูกมาเบิง้งผอมพามาองมอเด้บ่าม,ม,ามีไฟฟ้ามาเลยเพราะว่าน้องก็อยู่เวียงเลยทาทาเบิ้งพุ่นกวดเนาะทา,บะา,าเบิ้งพุดกวดเจ้าน้อยว่าว่าสิเป็นอะไรออกมาแล้วมาริสาก็มีกองโอเค บางทีนี่เนาะเขาไปเอาไปผูเสื้อแล้วเอาไปทามัานมอแล้วว่ามีเสื้อบอกนี่ขนมนบอมีเสื้อเนาะมีเสื้อเก่าที่ว่าเป็นเสื้อปอดวันณโลูกนะแมนบอมีแล้วแต่ว่าเรอทาแต่ทานมอใหญ่มากเนาะเป็นยั่งบอมากรอทาเพเ่นบอกเพราะว่าเราอยากกับแล้วค่ะมีเสื้อเราก็ไปอยากนอนแผ่าเสื้ออยู่นี่ขนะะเพราะว่ามันเป็นห้องร่วมเด็มันลายคนนอนอยู่นี่เด็มันลายคนนียเนาะ คนหนึ่งเราเป็นเสื้อคนหนึ่งเราบริเกนนะขยากเป็นเสื้อเติมอี้ขยากเมื่อไหวแต่ทานมอยังบมาเทียทาได้ทาไปนี่เลยแล้วก็อยากไปกดว่าจอกดใจพอเบิ่งกะจากสิไปแนวไดก็ยังโบหูก็ยังโบหูว่าทานมอยบน่น้ำยังเลยนะทาเมืนกะจากแนวไดก็เรยกว่าได้ทาต่อไปเมื่ออื่นเป็นแหลเป็นสีได้จึงซีไดอา ไปไปกวดไปกวดหัวใจอะนะเพราะว่าเรายังเมื่อยอยู่ด้วยเราเมือ,อยเกี่ยวกับหัวใจนะยางเค้นไว้เลยมันเ,ม,นม,เมื่อยรุ่นเนาะมีตาหูแลว้วฝนกวดที่ว่าไปกวดตาเสียมหากมือสาวนนแมนบบม,มีเสื้อมีแต่ว่ามาฮอนนี่เนาะทุกคนคีปเฮาแมนคีบต่อแต่มือว่านนี่เนาะเอาไปเปิดอยู่บานสวนอลิตตาจนมาฮอนเมื่อนี่เนาะเขาจึง ในคลิปหนึ่งเพราะว่าบบมีเวลาบบมีบบมีเวลาถ่ายแลนนั่นแลนนี่นะให้พอมาวันนี้เนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยทุกคนฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์รือว่ากดติดตามให้เน่แปลเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะท,นทีนิ้ต่อไปเฮากาจะตั้งใจถ่ายเทบายแล้เ้อทุกคน